ภูผาผึ้ง แต่เด้อภูผาผึ้งนี่ถึงแล้วจ้า สูงจากระดับน้ำทะเล สี่ร้อยหก เมตรนะคะ ฮอดก็สิได้ป้ายอันนี้นะคะ วัด ถ้ำฝ่ามือแดง สวัสดีค่ะ ผู้ไทยไปเที่ยวกะสีมา อ่ะ มื้อนี้มา สรงน้ำพระแล้วก็เฮาก็สิขึ้นไปเบิ่งถ้ำที่ภูผาผึ้งนะคะ อันนี้เป็น ถ้ำคือบ้านเฮานะคะ คือ แต่ว่ามันเป็นเขต ของอบต.หนองห้างนะคะ การเดินทางมากอะ สบายสะดวกสบายค่ะตอนนี้ ค่อย มิได้มาเป็นยี่สิบปีแล้วนะคะ ตอนนั้นนะ มาตั้งแต่เป็นผู้สาวเนาะ มาฮอดเวลานี้ก็ยี่สิบปีแล้วไม่ได้มานะคะ เฮาก็สิพาไปเบิ่ง การพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ ของเฮาว่าเป็นแนวเดินนะคะ มาเที่ยวคือบ้านนะคะ เมืองกาฬสินธุ์เป็นตาอยู่แต่เด้อจ้าปะ ทางขึ้นก็จะเป็น เพิ่นก็สิลาด ปูนขึ้นไปนะคะไม่ได้ยากคือแต่เก่า แต่เก่านี่ ต้องปีนป่ายขึ้นไปกว่าสิฮอดนะคะ ตอนนี้ก็เป็น ทางออลอดออลอขึ้นไปนะคะ อันนี้เป็นกกไม้นะคะ ลายเขียนว่าเพิ่นนะคะ ห้ามทิ้งขยะเนาะ เพิ่นก็ บ่จุดคืออยู่นะคะ ว่า เป็นจักเม็ดจักเม็ดนะคะ ขึ้นไป สวยงามอีหลีนะคะ มาฮอดหม้องนี้ก็ขอถ่ายรูปก่อนเด้อจ้าเด้อ ได้ยาคูอยู่บ่หม้องนั้นก็จะมีเฮอเฮาไปเห็นบ่ห้ามเข้าอ่ะฉันกกมาเด้อกกนี้กกมะเพลินยังยังคือเก่าอยู่สะพานหินเอ้าไปเฮ้ยมองหน้าน่ะเป็นเพลออาย
เป็นวิว
วิวซื่อๆบ่ไปเบิ่งวิวโอ้ยขากะสั่นแต่เด้อันนี้คือผลือนออ๋อมองนี้บางจุดชมวิวนะคะก็สิได้ยาคู่อยู่ปุ๊จุดชมวิวมีผาดยางลงไปแล้วเมยอ่าสำหรับเพื่อจะมาเที่ยวก็มาได้นะคะอันนี้จะเป็นจุดที่หนึ่งนะคะจุดชมวิวนะคะจะค่อยไปเห็นนะวิวทิวทัศน์หมู่บ้านรอบๆนะคะเห็นบ้านกุดวานำนะคะตอนแต่ว่าตอนนี้กงไม้ก็จะหลายจังหน่อยนะคะแต่ว่าคันเฮาย่างลงไปอีกก็จะเห็นจับเจออยู่นะคะแต่ไม่ใช่จุดที่สูงที่สุดของภูผาผึ้งนะจ๊ะมันจะได้จุดที่สูงที่สุดอยู่เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอ่ะต่อไปนะคะเนาะไปอ้าวห้องโปะคือเอ็ดอยู่สูงแท้เจ้าหนีน้ำบ่บ่ย่านน้ำท่วมบ่เห็นขั้นใดแล้วค่อยก็คือส่งเหมยนี่แหละแต่ว่าเฮาก็ต้องไปนะจ๊ะอึอันนี้จะเป็นหน้าผาเล็กๆหน้าผาเล็กๆขึ้นไปขึ้นอย่างระมัดระวังตอนนี้จะพาขึ้นไปเบิ่งที่เป็นพระลานหินที่เป็นอ่าน้ำกัดเซาะนะคะก็จะเฮ็ดให้วิวมันสวยงามนะคะยอดเรือน มือตักขึ้นมีได้มั้ง ก็ได้ศาลาเฮาพักอยู่เด้ มันเพื่ออย่ามานะคะ เอ๊ะ ก็ละฮอดจุดหมายปลายทาง ซุมเจ้า ยังสวยเหมือนเดิม นี่ก็จะเป็นหิน หินปะตุ่มปะตำแบบนี้นะคะ เป็นลานกว้างเลยเด้เพราะว่า มองนี้น่าจะเป็นน้ำไหลแล้วก็ หินกัดเซาะนะคะ ตอนนี้ก็มาฮอดลานหินนะคะ ลานหินจะเป็นบริเวณกว้างเลยเด้ แต่ว่าแตะเก้านะ ค่อยเห็นนั่น มันจะหลายกว่านี้แต่ว่ามันกะ ระยะเวลาหลายปีแล้วนะคะ มันก็เอเธอ การกัดก้อนของ กัดเซาะของน้ำนะคะ หลายขึ้นแล้วกะ เพื่อมันเป็นประตุ่มประตำแบบนี้นะคะ ข้างหลังจะเห็นเป็นวิวเลยเด้ วิวบ้าน มันกุดว่านะคะอันนั้นมันกุดว่าเนาะ ถ้าถ้าไปทางพุทธจะเห็นเป็น บ้านหนองห้างนะคะทางพุทธบ้านหนองห้าง นะคะ เป็นตะมาอยู่นี่ จ้า <laughs> เห็นวิวรอบๆสามร้อยหกสิบองศานะคะ เป็นบ้านกุดว่าแล้วก็บ้านหนองห้าง เห็นส้มประทานนำนะคะส้มประทานบ้านค่อยห้องหวะส้มประทานแต่ว่า ภาษากลาง อ่างเก็บน้ำปะนะ เนาะ ค่อยสงสัยว่าเขาเอาหินกองไว้เอเฟอร์สมเจ้า แต่ก็งามดีนะคะแต่ว่า ตามที่จริงคือคือปล่อยไปเป็นไปตามธรรมชาติดีกว่าเนาะ บริเวณนี้ก็จะได้เป็นหินก้อนใหญ่นะคะซ้อนเดียวอยู่นะคะ สวยงามนะคะสลับกับดอกไม้สีขาวนะคะ เฮ้ยมีได้แหลงเด้อกาฬสินธุ์เป็นตะอยู่กระดองเนี่ยค่ะ อุดมสมบูรณ์ตามธรรมชาติเลย เอ้าเห็นบั้งไฟนะคะ นี่ บั้งไฟนี้นะเพื่อนน่าจะจูด ขึ้นมา เป็นบั้งไฟ ไฟตะไลตะไลน้อยนะคะ หาหม่องหลบก่อนฮ้อน ผู้ไทไปเที่ยวกะพามาเที่ยวอยู่ภูผาผึ้งนะคะ อันในช่วงสงกรานต์นะคะมื้อนี้ก็วันที่ สิบหก เมษายนนะคะเฮาก็พามาเบิ่งอ่าบรรยากาศนะคะ บรรยากาศแล้วก็ การท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติของ ห้องอ่าอำเภอกุสินารายณ์นะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์นะว่า อ่ามันจะได้หลายภูอยู่เด้ อันนี้เป็นภูผาผึ้ง แล้วก็ภูมะตูมภูผาโง่ภูอ่า ได้หลายภูนะคะ ซึ่งว่าเขตแถวนี้ก็เป็นเขตอ่า ภูนะคะภูมิภาคเป็นภูนะคะ ซึ่งกะจะตามกับซื้อนั่นแหละค่ะ อ่าพื้นที่ก็จะเป็นส่วนเผ่าผู้ไทยนะคะ เป็นเผ่าผู้ไทยทั้งหลายนะคะ อ่า เพราะภาษาผู้ไทยคือก้อยกำลังเว้าตอนนี้นะคะ อ่าตามที่จริงภาษาผู้ไทยก็ไม่ได้ฟังยากฟังเย็นอะไรนะคะ แต่สำเนียงอาจจะมีสระเออหลายกว่าเนาะ ก็เว้าถามว่า เว้าภาษาผู้ลาวเป็นบ่ก็เป็นนะคะ เพราะว่าอำเภอกุชินารายณ์ก็จะมีทั้ง ผู้ไทยแล้วก็ผู้ลาวนะคะลาวอีสานบ้านเฮานะคะ ข้อยก็เว้าเป็นอยู่ภาภาษาภาษาผู้ลาวนะคะ เพราะว่าไปทำงานที่อ่าที่สมสะอาดนะคะ สมสะอาดก็เป็นพื้นที่ของผู้ลาวนะคะ อันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ การท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติอ่าอบตหนองห้าเพิ่นก็ได้ ได้มาพัฒนานะคะ ทางขึ้นทางลงคืออ่าทุกคน ได้ไปมาสะดวกนะคะมีว่าจะขึ้นมาเอ็ดบุญหรือว่าจะขึ้นมาเที่ยวเบิ่งธรรมชาติกะ แต่ว่าขออย่างเดียวนะคะเวลาเวลาขึ้นมาเที่ยวอย่าเอาขยะขึ้นมาทิ้งด้วย ถ้าสมมุติว่าเฮาเอาน้ำเอาในเอาขนมนมเนยมากินเฮากะ เก็บลงไปด้วยนะขยะธรรมชาติบ้านเฮาจะได้สวยงามนะคะ ขอความร่วมมือนะคะน่าเที่ยวมากนะคะนี่ เอาตอนนี้ค่อยนั่งพักก่อนนะคะนั่งพัก ไอ้มองหินก้อนหินอันนี้นะ เนี่ยเข้าใจว่าเพิ่นยกขึ้นมาเนี่ยมันเป็นแนวนี้มาแต่แต่เก่านะคะ เป็นแบบนี้ตั้งนานแล้วนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ยกขึ้นไปซ้อนกันนะคะ เป็นอ่าเป็นตามธรรมชาติเลยนะคะ อันนี้เป็น เกิดตามธรรมชาติเด้ซุมเจ้านี่งามงาม ธรรมชาติสร้างสรรค์ขึ้นมา ย่างไปย่างมาเห็นไข่นกซุมเจ้าอย่ามาเหยียบมันเด้อนี่ ไข่ได้นี่ ไข่ยังยังใช้ได้อยู่เด้
สวมหมวกหน่อยมันร้อน
จะเพิ่นจะเอาพระพุทธรูปมาไว้พร้อมนะคะ เพราะว่าบริเวณนี้มันจะเป็นหน้าผานะคะ หน้าผาสูงมากนะคะ เป็นเขตอันตรายอยู่เด้ เจ้า ฮอดแล้วเด้อ นี่ภูผาผึ้งนะคะ ตอนนี้ค่อยนางอยู่บริเวณหน้าผานะคะ ข้างหลังลงไปก็จะเป็นหน้าผาภูผาผึ้งนะคะ เป็นจุดชมวิวที่สูงที่สุดเลยนะคะ ที่ผู้ไทยไปเที่ยวนะคะ Krootao พามาเที่ยวเมื่อนี้นะคะ มันก็จะได้เป็นจุดเช็คอินนะคะ แต่ว่าเฮาต้องระมัดระวังนะคะพอขึ้นมานี่ มันมันเป็นหน้าผาสูงเฮาอย่าอย่า อย่ามาหนังคือกระดอนะคะ คือระมัดระวังนะคะ ในการนั้นมาท่องเที่ยวแต่ว่า จะบอกว่าประทับใจมากสวยมากนะคะ จะที่ยี่สิบปีเฮามีเคยมาจากเถือตอนนี้เฮามาถึงแล้วนะคะ ถ้ำฝ่ามือแดงจะอยู่ข้างล่างนะคะ การที่จะเห็นฝ่ามือแดงชัดเจนนะคะเฮาต้องมาตอนวันศีลเด้เพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็จะว่าให้ฟัง มันจะเป็นห้อยฝ่ามือแบบนี้สีแดงๆอยู่อยู่อยู่หน้าผานะคะ การลงก็จะยากจักหน่อยแต่ว่าคันเผื่อแข็งแรงก็สามารถลงได้นะคะ มีเป็นเผือเนาะ อ่าสำหรับอ่าถ้ำดอกบัวกับถ้ำพระน่าจะ เป็นเทื่อหน้านะคะ วันนี้เราอาจจะไปไม่ถึงนะคะ มันหอนมันเมื่อยแล้วนะคะ ถ้าจะมาต้องมาแต่เช้านะคะ มาแต่เช้า ถึงจะอ่าได้บรรยากาศดี ตอนนี้กับบรรยากาศก็ ก็ดีเหมือนกันนะคะเนาะ นี่ เดี๋ยวจะ เป็นบริเวณหน้าผา ลุกให้ดูเลย สวยมาก เอาเป็นว่านะคะ วันนี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ Krootao นะคะ ผู้ไทยไปเที่ยว คลิปหน้าเฮาจะพาไปเบิ่งเพนเลยกะรอติดตามชมตอนต่อไปนะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข สนุกสนานนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ก็บ๊ายบาย สำหรับคลิปต่อไปเฮาสิพาลงไปเบิ่งถ้ำฝ่ามือแดงหรือว่าถ้ำลายมือนะคะ เห็นแบบเลย จุมเจ้าต้องรอติดตามนะคะ ถ้า อย่าเบิ่ง เฮาสิพาไปเบิ่งแบบคักๆเลย